I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากเที่ยวก็เที่ยวเลย วันนี้พบกับออยแล้วก็ไอหัวฟูอีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่น้ำตกตาดโตนนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ ไปน้ำตกตาดโตนก็ประมาณ 20 กิโลเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย
การเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเที่ยวแบบ one day trip จุดมุ่งหมายของออยแล้วก็ไอฟูวันนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ที่หลักๆเลยนะคะ จุดแรกที่เราจะไปก็คือน้ำตกตาดโตน เป็นน้ำตกที่ใหญ่แล้วก็ขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิเลย ส่วนจุดที่2นะคะที่เราจะไปก็คือมอหินขาว แล้วก็จุดสุดท้ายนะคะก็คือจุดชมวิวผาหัวนาค ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากมอหินขาวเท่าไหร่นะคะ จริงๆ ออยต้องขอสารภาพไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า ออยกับไอ้ฟูไม่เคยที่จะแพลนว่าจะมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเดินทางจากกรุงเทพไปหนองบัวลำพูนะคะ เวลากลับบ้านเราก็จะผ่านที่จังหวัดชัยภูมิตลอด ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้เที่ยวในจังหวัดชัยภูมิ 1 วันนะคะ
สำหรับผมนะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับสำหรับการเที่ยววันนี้ จุดที่ไฮไลท์ที่สุดสำหรับผมก็รู้สึกว่าจะเป็นผาหัวนาคนะครับ คือมีที่กางเต็นท์ด้วยนะครับไม่นึกว่าจะมีนะครับ แล้วก็วิวสวยมากอากาศดี ไว้มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเต็นท์มากางนอนสักคืนนะครับ คงจะฟินดี
ไอ้ฟูไปไหน <laughs> ดู เมื่อกี้ขับรถเข้ามาไปเหยียบสายน้ำเขา <laughs> หาเรื่องอีกแล้วนะ <laughs> ต่อให้เขาเลย นี่ อันนี้คือเขากำลัง
เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานครับ
<laughs> เดี๋ยว อันนี้คืองานเสริมใช่ไหม <laughs> โอเค เอ้า มันไม่ ดู เอาไหมต่อไหมเลย
เสีย100เขามาเก็บอันนี้เขาเจ้า
ไม่เห็นของกระเจ้าพังอีกต่างหาก อ่ะดูรอบนี้จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันจะกระเด็นใส่ไว้ป่ะ เอาไม่รั่วแล้วไม่รั่วแล้ว โอเคผ่าน ถึงแล้วทุกคน ไหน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 ดูหน่อยดูหน่อย โอ้ น้ำตกตาดโต จุดหมายต่อไปเราจะไปกันที่มอหินขาวนะคะทุกคน
สำหรับน้ำตกตาดโตนนะคะ จะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติตาดโตน ออยเสียค่าเข้าไปคนละ 40 บาทนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีก 20 รวมแล้วก็ 100 บาทพอดีเลย จุดต่อไปที่เราจะไปก็คือมอหินขาวนะคะ จุดนี้ไม่มีค่าเข้านะคะทุกคน สามารถขับรถเข้ามาถ่ายรูปชมวิวตรงนี้ได้เลย ส่วนผาหัวนาคนะคะ จะอยู่ในเขตอุทยานภูแลนคา มีค่าเข้าคนละ 20 บาท แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีก 20 นะคะ รวมแล้วออยจ่ายไป 60 บาทสำหรับการเข้าชมผาหัวนาค อ๋อ แล้วก็ใครจะมากางเต็นท์ที่ผาหัวนาครู้สึกว่าจะมีค่ากางเต็นท์ 30 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด สำหรับเส้นทางจากน้ำตกตาดโตนไปที่มอหินขาวก็ประมาณ 22 กิโลนะคะ แล้วก็จากมอหินขาวไปที่ผาหัวนาคก็ประมาณ 2-3 กิโลก็ถึงแล้ว ออยรู้สึกว่ามันอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ พอดูใน GPS คือแบบอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ ออยก็เลยชวนไอ้ฟูไปเลยนะคะ
เอาจริงๆนะครับทุกคนผาหัวนาคนี่คือไม่ได้อยู่ในแผนเลยนะครับแค่ดู GPS แล้วมันอยู่ใกล้ นะครับเราก็เลยแบบไปกันเลย พอไปเจอก็ประทับใจมากเลยครับ
ถึงแล้วทุกคนเรามาถึงมอหินขาวแล้วดี ป้ายอย่างใหญ่เลยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในนู่นนะคะ นู่นคือมอหินขาวเดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปข้างในกันปะ โอ้ทุกคนใหญ่มาก นี่คือมอหินขาว มีหิน 1 2 3 4แล้วก็5โอ้แต่ว่าอันนี้ใหญ่มากๆเลย ข้างบนมีนกด้วย3ตัว แต่ว่าแถวนี้เห็นนกเยอะมากเลยทุกคน แบบธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติ ที่สวยงามนะคะ นี่เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน นี่นะคะเราจะเข้าไปผาหัวนาคกัน ค่าเข้าคนละ20 บาทแล้วก็ยานพาหนะอีก20 บาทรวมแล้วก็60 บาท
พอจ่ายตังค์เสร็จนะคะ ขับเข้ามาจุดแรกที่เราจะเจอก็คือลานกลางเต็นท์นะคะ ต้นสน อยู่ด้านขวามือเราเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็วันที่ออยไปมีคนมากางเต็นท์ด้วย ไอฟูบอกว่าถ้าจะมากางเต็นท์รอบหน้านะคะ เราต้องมากางที่ลานสนตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีร่มไม้ให้เราตลอดเลย แล้วก็ด้านบนมีร้านกาแฟด้วยนะคะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าจะเปิดทุกวันไหม ออยก็ไม่ได้ลองเข้าไปซื้อดูนะคะ พี่ๆคนไหนที่ไปกางเต็นท์จุดนี้มาแล้วลองคอมเมนต์บอกออยได้นะคะ หรือว่าใครมีจุดกางเต็นท์หรือว่าที่เที่ยวในจังหวัดชัยภูมิอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
นี่คือ หมองเบิงตะเวน <laughs> นี่นะคะ จุดชมวิวผาหัวนาคนะคะทุกคนดูข้างหลังอ้อยแบบ โอ้ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อเป็นการเที่ยวแบบ
ไม่มีแผน
ไม่มีแผนเลย <laughs> อันนี้คือแบบเราตาม GPS มาจริงๆเลยนะคะ คือแบบตรงไหนอยู่ใกล้ก็คือมาเลยนะ
แต่ว่าสวยจริงๆนะ
ใช่ไหมเออสวยมากเลยทุกคน
เออ
ตรงนี้น่ามากางเต็นท์มากเลยนะ ตรงผาหัวนาคนะ เงียบสงบมากนะ
คืออากาศข้างล่างร้อนๆเนาะเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยคือแบบ
เย็นสบาย
เย็นเลย
แล้วก็ลมพัดแบบอู้ เนาะ
เออ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขอจบแค่นี้เด้อทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อย แล้วก็ไอหัวฟูด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid.